อุณหภูมิเดิมนะครับ อันนี้คือ แปดสิบ องศาที่ maximum นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ องศาเป็นไปไม่ได้นะครับ แปลกจัง ทำไมมันขึ้นมาเล็กน้อยมากแค่ สิบ องศา หรือมันดีขนาดนั้น หรือว่ายังไง คือที่ CPU run หนึ่งร้อย จากอุณหภูมิที่ แปดสิบ องศาลดลงมาเหลือ ห้าสิบหก maximum คือ ห้าสิบเจ็ด ของคอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Dek Chang ครับผมผมตัง Dek Chang นะครับผมวันนี้เป็นช่วงของ Dek Chang ทำคอมนะครับ ก็วันนี้ผมมีเจ้าตัวนี้นี่นี่ไอตัวนี้ อ่าเขาเรียกว่า cooling system เป็นระบบระบายความร้อนตัวคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับ สูงกว่า ระบบระบายความร้อนทั่วไปนะครับ ก็อันนี้ผมได้มาในราคาที่ไม่สูงนะอ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว unbox ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูคอมพิวเตอร์ผมว่าระบบระบายความร้อนผมเป็นยังไง คือระบบระบายความร้อนผมนะแกะเลยแล้วกันนะครับ ระบบระบายความร้อนผมนะครับของเดิมนะก็คือว่าจะเป็นตัว ระบายความร้อนมีกันชื้นคู่มือ แล้วก็ แกะ พัดลมนะฮะ พัดลมนี้เป็นพัดลม รู้สึกว่าถ้าดูไม่ผิดจะเป็นประมาณพันแปดร้อยรอบนะครับพอดูสเปคมาแล้วนะครับ ดูข้างกล่องก่อนก็ได้ครับ ข้างกล่องมีระบุอะไรบ้าง อืมร้อยแปดสิบ วัตต์เลยเหรอ ที ดี พี ก็แปดสิบวัตต์เลยเหรอ แต่ไม่มีสเปคข้างกล่องนะ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม Function ร้อยยี่สิบ มิล พัดลม Heat Pipe Technology อ่า Universal Mounting Easy Install มันไม่มีอะไรบอกเท่าไหร่ครับข้างกล่อง อ่ะ แกะมาเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย heatsink มันจะหนาเป็นกล่อง Accessory Kit นะครับ แกะง่ายๆ แกะอย่างเดียวหรือหรือ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ปล่อยไป heatsink นะครับ heatsink ค่อนข้างห่างนะครับ เป็นตัว heatsink ห่าง เขาเรียกว่า fin coil นะครับ อันนี้เขาเรียก fin coil นะครับ มันไม่เหมือน heatsink ทั่วไป ตัว pipe มันดูเล็กๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูการระบายความร้อนดีกว่ามันจะดีหรือเปล่า ตัวชุดนะครับผมเขาก็ให้ accessory kit มา เดี๋ยวผม insert ตัวสเปคให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าสเปคมันเป็นยังไง นี่อันนี้ผมภูมิใจเสนอเลย ตัวน็อตยึดหลัง เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เป็นโลหะนะครับ ยี่ห้อดีๆบางรุ่นเป็นพลาสติกนะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ นะครับ สำคัญเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำออกมาคือตัวนี้ฝาเกี่ยวพัดลมนะครับ ฝาเกี่ยวพัดลมเนี่ย ที่รั้งพัดลมไว้นะครับเขาให้มาสองชุดนะครับ เราสามารถติดพัดลมได้สองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ เกี่ยวได้สองฝั่งเลย ถ้าเราจะเพิ่มพัดลมทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ข้อดีของเขาเลยนะ ให้ซิลิโคนมาด้วยนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ วัสดุดูแข็งแรงดี เฮ้ย ไม่ขี้เหร่คุณภาพ แต่เรามาดูเรื่องระบายความร้อนดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวจัดเรียงนะครับของ heat pipe นะครับ สับหว่างนะครับ ก็ตรงนี้ยังตรงกันอยู่นะครับ นี่ยังตรงกันอยู่นะครับ ก็ถ้าเกรดแพงๆมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกรดแพงๆจะเป็นลักษณะของการกระจายของ heat pipe นะครับ แล้วก็การเรียงของ heat pipe มันจะคนละด้านกันแบบนี้นะครับ จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ในราคาที่ โอ้ ถามว่ารับได้ไหมผมว่ารับได้นะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการระบายความร้อนดีกว่า อยากจะรู้แบบนั้นมากกว่า อ่ะ นะครับ คู่ ไม่ต้อง อ่านคู่มือคู่มืออะไรกันหรอก ผมว่า สายม้วนอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูคอมพิวเตอร์ผมแล้วกันครับ อ่ะ มาดูคอมพิวเตอร์ผมนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ผมเดิมๆของผมเลยนะครับ ที่ผมใช้ stream เกม ใช้เล่นเกมนะครับ ใช้ตัดต่อคลิป ใช้พัดลมตัวนี้ครับ พัดลมเดิมๆของ Intel ที่ส่งมาให้ ที่อยู่ในกล่องนะ <laughs> ไม่ใช่ส่งมาให้ ที่อยู่ในกล่อง อ่า นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการ test นะครับ ตอนนี้คือเคสมันตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเคสให้นอนนะครับ แล้วก็ test นะครับ ว่าการระบายความร้อนของ ตัวพัดลมเดิมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยการ burn test CPU นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้ผมนอนเคสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ
อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับผม อันนี้ผมเปิดเครื่องมา แปด นาทีแล้วนะครับ แปด นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้อุณหภูมิเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิ core แต่ละ core ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด หกสิบ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ อุณหภูมิเครื่องตอนเปิดมา maximum มันอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองนะครับ maximum นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการ burn นะครับ ประมาณ ห้า นาที อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้คือผมทำการเปลี่ยนซิลิโคนกับ heat sink เดิมมาแล้วนะครับ นะครับ CPU ขึ้นโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมิ CPU กันนะครับ core ทุก core ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คิดว่าจะ burn สักประมาณ ห้า นาที รอดูนะครับว่าแตะ แปดสิบ ไหมนะครับ ถ้ามันขึ้นถึง แปดสิบ เนี่ย
มันก็เสี่ยงกับ CPU ของผม เพราะว่ารุ่นของผมมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มันเป็นรุ่นที่อุณหภูมิมันทนอุณหภูมิต่ำหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ คือตัวนี้นะครับ CPU สเปค CPU นะครับ สองจุดแปด นะครับ เดิมๆ แต่ว่าผมทำการ Overclock มานะครับ ทำให้ CPU นะครับ ปรับความเร็วขึ้นเป็น สาม กิกกว่าๆนะครับ ผมทำการ Overclock ไปแล้วนะครับ จริงๆแล้ว CPU เดิมนะครับเนี่ยครับ สองจุดแปด นะครับ แต่ว่าผม Overclock มาเป็น สิบสามจุดห้า ไอ้ สามจุดหนึ่งห้า นะครับ ตัวแปลว่า CPU มันเพิ่ม speed ขึ้นมานะครับ ผมทำการ burn แบบเนี้ยไปเนี่ย มันอาจจะไม่ดีต่อเครื่องนะครับ แต่ว่าผมต้องใช้งานในการ stream ในการ render งานนะครับ แต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ render นี่อุณหภูมิไปประมาณ เจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอดูว่าถ้าเราใช้แบบเดิมแล้วอุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มันมีการระบายความร้อนได้ดีไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาเราติด Heat Sink ตัวใหม่ที่เราซื้อมานะครับ ตอนนี้ CPU สามารถรักษาอุณหภูมิมาไว้ที่ เจ็ดสิบเก้า องศา เจ็ดสิบแปด องศานะครับ เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะครับว่า Clock CPU เนี่ยของผมเนี่ย run ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจบการ burn ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากเราเปลี่ยน Heat Sink ไปเดี๋ยวเราจะทำการ burn อีกรอบนึงดูว่า CPU เนี่ยอุณหภูมิขึ้นถึงเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมอยากเห็นสักประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบ กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ควรจะเกิน แปดสิบ ครับ เวลาผม render งานเนี่ย ผมบางที render งานเรา render งานเป็นชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ ผมก็เลยต้องซื้อ Heat Sink ตัวใหม่มาลองเปลี่ยนดูว่ามันจะช่วยได้ไหมลดอุณหภูมิของตัวเครื่องได้ไหมนะครับ แต่ปกติผมตอนที่ผมทำงานนะ ผมจะมีพัดลมที่ใช้เป่าตัวเคสอยู่ ผมจะเปิดฝาเคสไว้ตลอด แล้วก็ใช้พัดลมเป่านะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ อาจจะพอรับได้นะผมว่า เพราะมันยังไม่ตัวเหลือง ปกติมันจะเป็น แปดสิบห้า มันจะตัวเหลืองนะครับ มันจะแบบ มันจะโชว์แล้วว่าไม่ได้ละ มันเตือนละ ถ้า แปดสิบ นี้โอเคอาจจะยังได้อยู่นะครับ อุณหภูมิห้องก็อยู่ที่ สิบแปด องศาเหมือนเดิมนะครับ อธิบายถึงการที่ผมซื้อตัว Heat Sink ที่เป็นตัว Heat Pipe มาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตัวมันนะมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัว Heat Pipe นะครับ ถ้าอธิบายถึงภายในของเขานะครับ จะมี พวกนี้มันจะใส่พวกน้ำของเหลวหรืออะไรต่างๆ ที่ไปใช้ในการ ระบายความร้อนในการดึงความร้อนนะครับ เพื่อให้ไปทำการระบายกับ Heat Sink นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายกับตัว Sink อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะครับ Maximum นะครับ ที่ แปดสิบ องศานะครับ แปดสิบเอ็ด องศานะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอครอปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตัวนี้นะครับ ผมตัว CPU นะครับ ซี พี ยู Z นะครับ ใน CPU Z บอกอ่าความถี่นะครับ สามจุดสองเก้า นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ที่มัน clock อ่ะ clock นะครับ clock CPU นะครับ มันจะวิ่งอยู่ประมาณเนี่ย สามจุดสอง นะครับ อ่า มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ boost นะครับ ปกติมันจะลดประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะ boost เป็นช่วงๆนะครับ ความเร็วที่ Overclock มาจาก สองจุดแปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายถึงการทำงานของตัวเจ้า heat pipe นะครับ มันจะมี ตัว heat pipe นะครับที่เป็นทองแดงนะครับ ท่อทองแดง อันนี้เป็นครีบอลูมิเนียมนะครับ ครีบอลูมิเนียมเนี่ย ทำหน้าที่ระบายความร้อน โดยให้ลมวิ่งผ่านทางครีบพวกนี้นะครับ พัดลมมันจะประกอบแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัว heat pipe นะครับ จะรับความร้อนจาก CPU มานะครับ จะเป็นทองแดงนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นทองแดงนะครับ แล้วรับความร้อนออกมาจาก CPU สี่ท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันมีเหมือนจุดหม้อต้มตรงนี้ครับ เวลาเราวางเนี่ย เราวางแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเราวางแบบนี้เสร็จเนี่ย มันจะมีพวกน้ำหรือของเหลวที่อยู่ตกมาอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ มันเกิดการ โดนความร้อนจาก CPU มันก็จะระเหยเป็นไอนะครับ ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปโดนครีบที่ซิงค์นี้นะครับ ก็กระจายความร้อนโดยการ พาความร้อนไปตามที่ซิงค์นี้นะครับ แล้วก็ พอที่ซิงค์นี้มันเริ่มร้อน พัดลมเป่าก็กระจายความร้อนออกไป แล้วพอ ตัวของเหลวที่อยู่ในนี้นะครับ มัน ตก ก่อนมันจะตกนะครับ ก็คือตอนแรกมันระเหยเป็นไอขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็ไปเกาะตรงเนี้ย เป็นเหมือนฝาหม้อของเราครับ ฝาหม้อเราต้มน้ำหรือก้อนก้อนเมฆที่ลอยขึ้นไปบนฟ้า เวลามันมีไอน้ำอะครับ ก็คือลอยขึ้นไปเสร็จตกกระทบกับ โดนกับความเย็นนะครับ มันก็กลายเป็นกันตัวกันมันหยดน้ำนะครับ ที่เรียกว่าควบแน่นนะฮะ ก็ไหลกลับลงมาที่เดิม ตรงนี้